ค้างคาว สวัสดีจ้า มาพบมาพ้อกับแม่เอ็มม่าอีกเลยเด้อ มื้อนี้อาจจะเว้าเสียงดังแหน่เพราะว่า บ่ทันได้มีทุนทรัพย์ซื้อเอ่อซื้อหยังก็เหรอ ซื้อไมโครโฟนที่ติดปกเสื้อน่ะมาใช้พี่น้อง เออ ก็เลยเว้าเสียงดังแหน่เพราะว่า <laughs> ก็ได้ยินเสียงรถแหน่แล้วก็เสียงอิหยังแหน่มันนั่งใกล้ด้วยก็เลยสิเว้าดังเลยจ้ะมื้อนี้ก็บ่มีหยังมาเว้าพี่น้องก็คืออยากเฮ็ด ประมาณว่าวัน วันอิหยังก็หือวันฮาโลวีนซื่อๆที่คาดผมที่มันเป็นไอ้ เป็นไอ้นั่นเป็นค้างคาวน่ะหาบ่เจอให้เอม่าใส่บางแลงนี่ก็เลยบ่เจอพี่น้องจักไปทางใดว่าจะมาทำแบบว่าใส่ให้มันเป็นวันฮาโลวีนอยู่บ่พ้อแล้ว แล้วแล้วมื้อนี้ก็จะมาเว้าเรื่องหยังมาเว้าเรื่องว่า เวลามันเปลี่ยนเด้อจ้ะเวลามันเปลี่ยนเมื่อวานเมื่อวานนี้วันอาทิตย์วันที่สามสิบเนาะจ้ะเนาะวันนี้ก็คือวันจันทร์วันฮาโลวีนแม่นบ่อืมและเวลามันเปลี่ยนเมื่อวานพี่น้องเปลี่ยนก็คือทำไมเวลาเปลี่ยนปีหนึ่งมันจะเปลี่ยนสองครั้งเนาะก็คือแม่เอม่าเคยเฮ็ดคลิปไปแต่ว่าคลิปตรงนั้นเคยเป็นคลิปหน้าร้อนเวลาทำเรื่องเวลาทีไรแม่เอม่าทำแล้วก็งงตัวเองจ้ะแต่อันนี้เวลาเปลี่ยนก็คือ เวลาเปลี่ยนก็คือเข้าหน้าหนาวแล้วจ้ะเข้าหน้าหนาวแล้วแต่ว่าก็บ่ได้แม่เอม่าบ่ทันได้หนาวปานใดเพราะว่าแต่เป็นเฮ็ดอีหยังแหน่อยู่ในเรือนเมื่อกี้ร้อนพี่น้องก็เลยออกมาก็เลยไม่ต้องใส่เสื้อแขนยาวอ่าจดมาพร้อมเลยพี่น้อง ลืมเวลาต้องพยายามอ่าจำให้ได้ว่าเวลามันเปลี่ยนเปลี่ยนแบบไหนมื้อวานนี่เวลาเปลี่ยนนะพี่น้องแม่เอม่าก็ตื่นแม่นบ่ ตื่นแล้วบัดนี้หั่น ตามพวกอ่าอิเล็กอิเล็กทรอนิกส์อ่ามันจะเปลี่ยนอัตโนมัติเนาะจ้ะพี่น้องอย่างนาฬิกาโทรศัพท์ ไอแพด ทีวีเราเนี่ยเวลามันจะเปลี่ยนเองโดยอัตโนมัติแม่นบ่เออแต่ว่า เวลาที่นาฬิกาเรา นาฬิกา เอออาจจะรวมนาฬิกาข้อมือแล้วก็นาฬิกาห้อยฝาผนังอหย่างอันนี้เราต้องใช้มือเป็นอัตโนมัติอัตโนมือแล้วจะบ่เป็นอัตโนมัติเราต้องไปเปลี่ยนเองนั่นแหละแม่เอม่าก็ตื่นเมื่อวานเนาะตื่นประมาณสิบโมงพี่น้อง ตื่นสิบโมงก็ตื่นไปก็นอนไปนอนมาก็ลุกขึ้นมากินข้าวพี่น้อง <laughs> ลุกขึ้นมากินข้าวปัจจุบัน จะไปเฮ็ดธุระอีหยังนอ จะไปเฮ็ดธุระอีหยังเออจะไปนอนทีนี้จะเข้านอนเลยเนาะ ยังไม่รู้ได้ว่าเวลามันเปลี่ยนพี่น้องจนเวลาจะเข้านอนแล้วก็เลยว่าบอกเอมม่าว่าอ้าวแม่ใจดีวันนี้แม่ให้เล่นจนถึงสี่ทุ่มว่าซั่นหนูแปรงฟันอันอาบน้ำอะไรเรียบร้อยแล้วใช่ไหมแม่ให้หนูเล่นถึงสี่ทุ่มนะตั้งเวลาด้วยสี่ทุ่มแล้วก็นอนบนเตียงถ้าได้สี่ทุ่มแล้วไม่ต้องออกมาหาแม่ให้นอนคนเดียวไปเลยนะห้ามมาเรียกแม่ยะว่าสรุปว่าวันนี้เอมม่าถือโทรศัพท์มาว่าแม่เนี่ยมันก็จะสี่ทุ่มแล้วเนี่ยเออมันอีกห้านาทีสี่ทุ่มแล้วแม่จะให้เอมม่าเล่นตอนไหนก็เลยว่าเอ้าเหรอเอมม่า แม่เอมม่าก็ลืมไปว่าตัวเองอะลืมรู้อยู่ว่าทีนี้ว่าเวลามันบัดทีนี้คือแม่เอมม่าน่ะรู้แล้วรู้ตั้งแต่ประมาณสองโมงสามโมงเย็นว่าเวลามันเปลี่ยนไปชั่วโมงหนึ่งเพียงแต่ว่าเรายังไม่ได้ตั้งเวลาใหม่ที่นาฬิกาห้อยฝาผนังนะพี่น้องเนาะเออก็เลยนึกขึ้นได้อ้าเอมม่าแม่ แม่ขอโทษเด้อแม่ดูนาฬิกาที่ห้อยฝาผนังอันนั้นแม่ยังไม่เปลี่ยนเลยแล้วเอมม่าจะเล่นได้ไงเลยทีเนี้ยเออมันก็เล่นเล่นไม่ได้แล้วลูกได้เวลาเข้านอนแล้วพี่น้องอืมได้เวลาเข้านอนลูกก็ว่าก็เมื่อกี้แม่ว่าให้เล่น <laughs> มาเสด็จมาโอ๊ยแม่ขอโทษแม่ขอโทษก็เลยยังไม่ได้ให้ลูกเล่นพี่น้องยังไม่ได้ให้ลูกเล่นโทรศัพท์ก็คือเข้านอนเลยนั่นแหละบัดนี้ พอเอมม่าเข้านอนแล้วเวลาตัวเองก็ยังยังไม่ไปปรับเวลาที่นาฬิกาที่ดูประจำที่ห้องรับแขกน่ะนาฬิกาห้อยฝาผนังนะพี่น้องเออตื่นเช้ามาแม่เอมม่าก็ดูดูนาฬิกาที่พี่น้องดูนาฬิกาที่โทรศัพท์ตัวเองก็ไปส่งเอมม่าอะไรเรียบร้อยกลับมามันบ่กลับมาบัดนี้มื้อนี้คุณสาเขาต้องไปทำงานอ่าไปทำงานเข้ากะบ่ายเนาะอืมก็เลยว่าเพิ่นเลยบอกว่าเอเข็มมื้อนี้เธอต้องไปรับเอมม่าเด้อเพราะฉันฉันเข้าบ่ายสองแต่ว่าเพิ่นต้องออกจากบ้านบ่ายโมงครึ่งแม่นบ่แม่เอมม่าก็ว่ายายาซะบัดนี้มาเบิ่งเวลาพี่น้องดูเวลาแต่ดูเวลาที่ฝาผนังอีกเด้โอ้ยว่าซั่นอีกครึ่งชั่วโมงจะไปรับเอมม่าเอมม่าวันนี้วันวันจันทร์เอมม่าต้องมากดอ่าต้องกลับมาบ้านบ่ายโมงแล้วก็จะมาเตรียมเสื้อผ้าเปลี่ยนชุดเปลี่ยนอะไรจะไปฮาโลวีนอีกครึ่งชั่วโมงไปก่อนไปก่อนครับอีกครึ่งชั่วโมงก็เลยไป เบิ่งทะเลซะก่อนถ้าน้ำทะเลมันลดก็จะเก็บหอยแครงสักหอยแมงภู่ซะก่อนแล้วได้เวลาจะไปรับเอมม่า สักพักบัดนี้โอ้ดูเวลาก่อนเรามาได้ประมาณยี่สิบนาทีแล้วพี่น้องดูนาฬิกาที่ ที่โทรศัพท์เอ้ามันไม่ใช่นี่มันอีกสิบมันอีกห้านาทีบ่ายโมงแต่มันไม่ใช่มันอีกห้านาทีเที่ยงพี่น้อง <laughs> แปลว่าตัวเองดูนาฬิกาที่อ่าติดฝาผนังนะพี่น้องก็เลยได้กลับมาบ้านก่อนให้เจ้าคิดเบิ่งกลับมาบ้านก่อนเพราะมันเหลือเวลาตั้งชั่วโมงนึงแล้วทีนี้หอยก็เก็บไม่ได้เพราะว่าน้ำทะเลมันขึ้นเนาะก็กลับมาบ้านนี่แหละพี่พี่น้องก็คือแบบเวลามันเปลี่ยนแล้วเราก็ลืมเปลี่ยนนาฬิกาที่ฝาผนังบางครั้งเราก็แอบไปดูมันเป็นเวลากลับมาบ้านพี่น้องก็จนว่าก็คือเอ่อทีนี้ก็ได้เวลาไปรับเอมม่าเนาะไปรับเอมม่าทีนี้กลับมาบ้านเอมม่าน่ะเพื่อนเขาจะให้ไปกดไอ เพื่อนเขาจะให้ไปกินอาหารเย็นด้วยกินแพนเค้กนี่แหละพี่แพนเค้กกับเบคอนนั่นแหละพี่น้องกินแปลกๆที่แม่เอมม่าว่านะกับน้ำตาล อ่าบัดนี้บอกเอมม่าเอมม่าเนี่ยมันสามโมงครึ่งแล้วสามโมงครึ่งแล้วเลิกเล่นโทรศัพท์มาซั่นลุกเดี๋ยวนี้ลุกเดี๋ยวนี้เร็วๆเลยสามโมงครึ่งถ้าช้าไม่ให้ไปนะไม่ให้ไปหาเพื่อนนะเพราะต้องไปกินข้าวเย็นกับหมู่แล้วก็สิไปกดกิ่งเอาขนมอีหยังขอขนมฮาโลวีนนั่นแหละ เอมม่าแลนออกมาแม่มันจะสามโมงครึ่งได้ไงเนี่ยแม่ดูสิเอาโทรศัพท์มาให้แม่นี่เพิ่งบ่ายสองโมงครึ่งแม่เอมม่าก็เลยตาไปเหลียวเบิ่งนาฬิกาอีกโอ้ยเอมม่าแม่ลืมเปลี่ยนอีกแล้วว่าซั่นแม่ลืมเปลี่ยนเวลาเปลี่ยนเปลี่ยนเวลาอีกแล้วโอ้ยตายตายแม่ดูผิดอีกตั้งชั่วโมงนึงนะลูกเนาะว่าซั่นเออเอมม่าเลยกลับไปเล่นโทรศัพท์ตอนนี้เนี่ยความที่แบบว่าเราไม่ได้เปลี่ยนเวลาอะไรพี่น้องคือเรายังไม่ได้เพราะว่าที่นาฬิกาที่ข้อมือแล้วก็นาฬิกาที่เราแขวนไว้หรือว่าห้อยฝาผนังอันนั้นเราต้องเป็นอัตโนมือเนาะพี่น้องเนาะแต่ถ้าเป็นโทรศัพท์เป็น iPad เป็น มือถือเป็นทีวีอะไรเงี้ยเขาจะเปลี่ยนอัตโนมัติอะไรนะจ้าแม่เอมม่าก็เลยมาเล่ากันฟังนี่แหละว่าเรื่องเวลาเปลี่ยนแล้วก็อันนี้จดไว้อย่าลืม อ่า วันนี้ก็โทรคุยกับแม่ที่เมืองไทยก็บอกแม่นะว่าแม่เมื่อวานนี่เวลาเปลี่ยนเด้อเวลาที่นอร์เวย์เปลี่ยนไปอีกชั่วโมงหนึ่งเพิ่นก็เลยถามกันแหละแม่มากก็เลยว่าถามว่าบ้านเราเนาะวันเนี้ยที่คุยกับแม่น่ะบ้านเราห้าโมงแลงได้จากพี่น้องเด้อห้าโมงเย็นนั่นแหละห้าโมงเย็นที่นอร์เวย์เนี่ยก็จะเป็น สิบเอ็ดโมงเช้าพี่น้องก็คือ อ่ามันเป็นเป็นเวลาหน้าหนาวนะเมื่อวานห่างกันหกชั่วโมงได้จากเด้อบ้านเรากับนอร์เวย์แต่ว่าบ้านเรามันจะเร็วกว่าก็คือบ้านเราห้าโมงเย็นที่นี่จะเป็นสิบเอ็ดโมงเช้าพี่น้องเออก็คือหน้าหนาวมันจะห่างกันหกชั่วโมงอ่าแต่ถ้าเป็นหน้าร้อนถ้าเป็นหน้าร้อนเนี่ยบ้านเฮาบ่พี่น้องห้าโมงแลงก็คือห้าโมงเย็นแล้วอยู่นี่ก็จะเป็นเที่ยงนะพี่น้องเที่ยงพอดีนะแม่ก็คือเมืองไทยเรามันก็จะเร็วกว่าบ้านละเร็วกว่าที่นอร์เวย์ห้าชั่วโมงพี่น้องแต่ถ้าเป็นหน้าหนาวบ้านเราจะเร็วกว่าที่นอร์เวย์หกชั่วโมงแต่ถ้าเป็นหน้าร้อนบ้านเราน่ะจะเร็วกว่านอร์เวย์อ่ะ เดี๋ยวเด้อจะเร็วเร็วกว่านอร์เวย์ห้าชั่วโมงนั่นแหละมันก็เลยแบบสับสนเวลาพูดเวลาคุยเรื่องเวลายามใดแม่เอมาจะสับสนเลยนะจ๊ะก็เลยมาบอกซื่อว่าเวลามันห่างกันออกไปได้ด้วยจ้ะพี่น้องเพราะตอนนี้มันเข้ามันเป็นเวลาของหน้าหนาวมันเปลี่ยนอะไรจ้ะพี่น้องอืมเปลี่ยนเมื่อวานวันที่สามสิบอ่าวันที่สามสิบ แล้วก็มันเป็นวันวันอาทิตย์นะเมื่อวานเนาะสามสิบแปดสี่เก้ากันสิบตุลาคมนะจ๊ะพี่น้องนั่นแหละก็เลยมาเว้าเรื่องเวลาเวลามันฟังซื่อๆนั่นแหละว่ามันห่างจังไหนจังซี่นะอืมทั้งเรืออันญาติแม่มาอยู่เมืองไทยก็บอกนะเอ้าตอนนั้นมึงว่าห่างกันหกชั่วโมงป่ะนี่มึงก็ว่าห่างกันห้าชั่วโมงหั่นน่ะเข็มก็ได้อธิบายเข้าไปว่าเวลานอร์เวย์อ่ะมันจะเปลี่ยนปีหนึ่งสองครั้งหน้าร้อนก็จะเปลี่ยนครั้งหนึ่งหน้าหนาวก็จะเปลี่ยนครั้งหนึ่งเลยจ้ะพี่น้องคือแม่เอ็มม่าบอกว่าหน้าอันหน้าหนาวนะเมืองไทยมันห่างกันเนาะห่างกันหกชั่วโมงบ้านเรามันจะเร็วกว่าแล้วก็หน้าร้อนน่ะจะห่างกันห้าชั่วโมงบ้านเรามันจะเร็วกว่านอร์เวย์ห้าชั่วโมงก็คือห่างชั่วโมงเนี่ยแหละพี่น้องหลายๆคลิปนี้ก็บ่มีหยังพี่น้องก็มาเฮ็ดอันนี้ซื่อๆหาโอ้ยเสียใจอย่างแรงหาที่คาดผมบ่พอที่คาดผมที่มันเป็นอัน เป็นอีหยังก็เฮ้อเป็นเนี่ยเนี่ยเนี่ยเป็นค้างคาวเนี่ยหาบ่พอสีดำนะก็เลยมาเฮ็ดให้เบิ่งแล้วก็เมื่อกี้เนี่ยตะเวนตกดินอยู่เด้พี่น้องไม่ทันแล้วเพราะว่ามันตกลงไปแล้วก็มาถ่ายให้เบิ่งซื่อๆอันนี้ก็สิเก็บเข้าไปในบ้านได้บัดนี้และจ้าคลิปนี้ก็พอจำนี้เรามาเว้าเรื่องเวลาเวลาเป็นฟังซื่อๆอืมคลิปหน้าจะมาพบมาพ้อกับแม่เอม่าใหม่ขอบคุณทุกกำลังใจนะจ้าที่เข้ามาเบิ่งมาชมคลิปแม่เอม่าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย เก็บเข้าไปในบ้านนี่เนี่ยค้างคาวเนี่ยแกะสลักเองค้างคาวคือไหมนี่ อันนี้ถังใส่ขนมแต่เอม่าไม่เอาไป เอม่าไปกดกิ่งวันฮาโลวีนขอขนมกับเพื่อนเอม่าเอาถุงถุงกระเป๋าที่มันเป็นฮาโลวีนอ่ะให้ดูสีเหลืองก็ไม่ค่อยสวยเลยเนาะเพราะว่าตะเวนมันตกดินแล้วเนี่ย อันนี้ก็เหมือนกันเนี่ย มันเหลือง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 บ่แห้งเลยดอกไม้พี่น้องเสียดายเสียดาย เดี๋ยวหิมะก็จะมาแล้ว